สวัสดีครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ หกสิบเจ็ด นะครับสำหรับช่องมนุษย์กราฟ ชื่อเรื่องก็คือว่าถึงเวลาขาย ZMT ก่อนอื่นแอดมินต้องบอกก่อนว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ตอนเที่ยงวันของวันนี้แอดมินอยู่ระหว่างเอารถไปเปลี่ยนฟิล์มติดกระจกนะ ช่วงระหว่างนั่งรอเนี่ยนะครับแอดมินมีเวลาว่างก็เลยเปิดกระดาน zipmex ขึ้นมาดู ปรากฏว่าเงินใน กระดานของแอดมินเนี่ยเหลืออยู่แค่ ห้าหมื่นสองพัน กว่าๆมันลดลงมาเรื่อยแอดมินไม่ได้ซื้อเพิ่มแล้วก็ไม่ได้ขายอะไร มันลดจาก ห้าหมื่นเจ็ดพัน เหลือ ห้าหมื่นหกพัน ห้าหมื่นห้าพัน ลงมาอีกเหลือ ห้าหมื่นสี่พัน ห้าหมื่นสามพัน และเหลือ ห้าหมื่นสองพัน แอดมินรู้ได้ทันทีเลยว่าตอนนี้เป็นช่วงตลาดขาลงอีกแล้วนำทีมโดยเหรียญ Bitcoin กับเหรียญ Ethereum นะครับ แต่ปรากฏว่าในในเวลานั้นเนี่ยเหรียญ ZMT เนี่ยราคาขึ้นครับผมเอ่อราคาขึ้นมา แป๊บหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสาม บาทกว่าๆแอดมินเห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบขายออกเพราะว่าแอดมินซื้อมาที่ราคาประมาณ เก้าสิบเจ็ด บาท เดี๋ยวให้ดู การขายนะครับ เห็นไหมแอดมินขายเกลี้ยงเลย แอดมินขายไปแอดมินซื้อมาทั้งหมด หกพัน บาทนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นก็เอามาฝากซิปล็อกขายได้อยู่ที่ราคา หกพันสองร้อยห้าสิบ บาท ถ้าดูคร่าวๆกันอย่างนี้ก็เหมือนกำไรอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่กำไรมากกว่านั้นครับ เข้าไปในกระเป๋าสตางค์นะครับ แล้วก็เข้าไปดูตรง Z Wallet แล้วก็ไปดูที่ล็อก อืมยังมีที่แอดมินขายไม่ได้อีกประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บาท แต่เมื่อตอนกลางวันมันยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาท เพราะตอนนี้เหรียญ ZMT ราคาร่วงลงมาเรื่อยๆครับ กลับมาดูที่หน้าแรกใหม่หน้าหลัก แอดมินขายได้ที่ราคา หนึ่งร้อยสาม บาท หนึ่ง สตางค์นะครับ ขายรวดเดียวแต่ว่ามันแบ่งย่อยเป็นสาม สามครั้งการขาย มีคนซื้อไปถือต่อจากแอดมินนะ แอดมินก็เลยได้กำไรมา ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้คนที่ซื้อไปก็ต้องขาดทุนนะครับ เพราะตอนนี้ราคาเหรียญเนี่ยมันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทละ เห็นไหม ชัดเจนนะ แอดมินเลื่อนให้ดู แอดมินขายที่ หนึ่งร้อยสาม บาท หนึ่ง สตางค์ ตอนนี้เหรียญอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาท กลับมาเพื่อจะตั้งซื้อ รู้ว่ามันลงแน่ แอดมินก็เลยมาซื้อที่ราคาอยู่ที่ เก้าสิบสาม บาทนะครับ รอว่าเมื่อไหร่มันจะลงมาถึง ซึ่งถ้าลงไม่ถึงแอดมินก็จะเปลี่ยน อาจจะซื้อที่ เก้าสิบห้า บาท หรือว่า เก้าสิบหก บาท เก้าสิบเจ็ด บาทก็ได้ ซึ่งพอขึ้นมาร้อยกว่าบาทแอดมินก็จะขาย สอง ครั้งรวมกันเนี่ยก็น่าจะได้สัก หนึ่งพัน ใครอยากลองทำตามก็ได้นะครับ วันนี้จบแค่นี้ครับผม สวัสดี